สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกกับพิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องอีกจะคลิปในมือนี้ กับอาจจะบ่ได้มีเนื้อหาสาระหยังแต่ว่ากับภาพพี่น้องทายเบิ่งบรรยากาศ ในโดมไปเรื่อยๆนี่นะครับนี่หยังกับเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มีตอนนี้ตอนนี้คือ ทั่วโลก แล้วแต่ โทรบอกให้ฉันนั่นแก้ให้นะแก้อะไรคุณก็ส่งของมาสิ
เออ
ส่งของมาก่อน
เออ
อ่า
ฝากหน่อย
อะไรเรื่องชุดน่ะเหรอ
มันจะไปแก้เฟซอะไรคุณไปโพสต์ หมองเอิญคุณก็โพสต์ได้เฟซคุณเล่นได้ปกติแต่ทำไมเฉพาะเฟซเรา คุณบอกว่ามันมีปัญหาเฉพาะเฟซกับเรามันเป็นไปได้เหรอ
มันเหตุเหตุนี้มันสิเกตมันสิตั้งใจตัวเอาเงินบอกให้จังใด
เออ ตัวคนอื่นไง
อืม
จะไปตัวเอาอีกผู้อื่นไหมวันนี้พ่อ เฟซฉันลงปุ๊บอันนี้เขาแชร์ไปทุกกลุ่มในกลุ่ม
ในกลุ่มทุกอย่าง
ซื้อขายเอ่ยหรือแฟนคลับที่ช่วยกลุ่มหนูเจอที่นั่นอ้าวเจอก็ลองคนผมไม่ได้ประจานคุณผมก็ฝากเตือน
เจอเจอแล้วไหนมันเป็นความผิดฉันบอก
เออเจอแล้วฉันจะทำอะไร
แม่ฉันก็ต้องปกป้องตัวเองสิทธิตัวเอง
ไม่มันโทษไปตอนนี้มันกระลับอีกมันกระสินู่นนี่นั่นอีก
แท้อีกว่ะ
ตอนนี้มันโอนเงินมาให้คืนไป
ไม่โอนแต่จะส่งของมา ถ้าส่งของสีเขียวมาฉันจะส่งขยะให้เจ้าแล้วเขาจะส่งขึ้นให้เจ้าอีกสามร้อยเขาว่า ก็ว่าไปใส่มั่นคน
อ่าแม่มีความคิดเห็นว่ายังไง
เออ
พ่อเหนื่อยพ่อแบบพ่อซ้อมเยอะมากเลย จริง
งดออกเสียงได้ไหม
พ่อก็ไม่สบายอีกใช่ไหมล่ะ
งดออกเสียงได้ไหม
ไม่ว่าฉันสร้างอย่างหนึ่งเจ้าสิมายัดเยียดอย่างหนึ่งให้ฉันมันก็บ่โอเค
สารน่ะ
ก็สิเลือกฉันมันก็แต่มันคือว่าว่าอันชุดสุ่มแล้วแต่จะได้แบบไหนคือบ่วางสี
จังสี่ล่ะคันคันอยู่น้ำแม่บ่ดีก็ไม่อยู่น้ำพี่แม่เราดูได้บ่ดีดอกพี่
นั่นแล้ว
ตื่นขึ้นมาว่าถ่ายคลิปท่านเศร้าอยู่หั่น
ชุดไหนชุดที่นั่นหรอ
เออจะรู้จะรู้ได้กินของไปพอดี
บ่จะรู้จะกินข้าวไป
เอาเบิ่งแย่งเอาตัวเบิ่งแย่งเอาซอยแหน่แม่ดูแลบ่ดีอีหลีเอาเบิ่งแย่งซอยแหน่
ไม่หมายถึงว่าชุดที่ที่มันส่งมาให้เราน่ะ คือชุดที่ใช้แล้วใช่ไหม
ดูแลในฐานะเดียวจ้า
ทั้งใส่แล้วทั้ง
ประมาณสี่สิบปีที่แล้ว
ตาอะไรหนู
เออลูกไข่ตีละ
มันมัน
เออลูกไปที่ไรยาบ่
เออเออลูกไข่ตีละยา
คนละชุดกับชุดนั้นมันบ่
ออกตัวแรกแล้วว่าลูกอันดูแลได้ในฐานะเดียว
อ๋อฉันก็คิดว่า
เฮ้ยคือทายหนายาวอะไรเนาะมันสิเห็นฉากเนาะ
อันนั้นยังมันมี
ทางที่หลัก
ฐานะ
ชุดนั้น
กับลูกทันทีเลย
ฐานะเดียวเท่านั้น
อันนั้นชุดขยะ
ขยะเล่นมา
เออชุดฉันบอกเขาชุดขยะมัน ชุดเมื่อสองที่ใส่แล้วเขาโลจิตันตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว ชุดอันเส้นเซเส้นเซอันนี้
ที่สาเหตุว่า
ไม่หอมเข้าใจความหมายว่าเออ
อยู่ไหน
ไม่มันมันทำไมถึงกล้าทำอ่ะงงมาก
คุณนึกขึ้นกินคือหมอใหม่นี่
เพราะฉันว่าคุณ
ซื้อ
ที่
รู้
อันนึง
สองหอมคือโตเกียว
คุณไม่รู้หรอว่าผมเป็นใคร หนูก็เข้ามาดูแล้วค่ะอืม
ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ตำบักหุ่งก็บ่เอาแล้วเนาะ
มันได้ตำบักคงไอ้ตัวมันได้อัน
ได้อีหยัง
คนขี้เกียจเดียนแม่
มันมันห่างมาทันบ่
มันห้างอีหลีแม่ คือจังแม่อันสร้างอันเพชรไม่อันนี้แล้วแม่ได้โค้งกับอันนั้น กระจกกระจกติดมาสามสี่อันจังสี่แม่
เออ ให้ตำตามมาใส่บอกหอยยังไม่อยากแล้ว
ไม่ใช่วางไหน สร้างอันหอยเชลล์แต่เจ้าได้บอกหอยเชอรี่เนา
ค้าขายที่เฮ็ดแบบนี้ฮะ
แล้วมันยังมีหนาไปอ่ะโพสในกลุ่มอื่นว่าชุดนี้มีขาย
คือไปไปไปโพสต์ขายต่ออีกทั้งทั้งที่ขายเราแล้วก็ไปโพสต์ต่ออีก
แมน แมนเนี่ย
อันนั้นแหละคือมิจฉาชีพ
เนี่ยเนี่ย
ชุดเดิมชุดเก่าเลยพี่
เนี่ยเนี่ยจะให้เบิง
เธอเสือบอกว่าชุดเขียวน่ะมันบ่มีอีหลีดอกว่า
ไม่มี
มันบ่มีเงินเสียโอนเงินไม่เธอแล้วเอาเงินไปใส่เบิดแล้ว
นี่ นี่มันบอพ่อขอโทษบอปึ๊บเนี่ยพอปึ๊บทุกคนมามีคนมาเม้น
ฮะ อืม
อืมใช่เหรอ
เจ้าแจ้งความบ่บัดคือว่าแจ้งรถอ้าย
นี่มันบอกข่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยพาคุณพ่อมาตรวจความเข้าใจเนี่ยอันนี้ยังเห็นอัพอยู่เลยค่ะตอนนี้นะ
อืม
แล้วมันบอกข่อยอย่างเนี้ยนี่อันล่าสุดเนี่ย
นี่เอา
เนี่ย
เนี่ยนี่
ล่าสุดไปยังโพสต์ขายอยู่เลยค่ะเนี่ย
ไม่ไม่แสดงว่าชุดนี้ ชุดนี้ไปไปเอาชุดที่อื่นมาโพสต์
ก็ชุดนี้เลยเนี่ยมัน สิบกว่านาทีนี่เมื่อสักครู่นี่เห็นมั้ย
ไม่ชุดนี้มันเป็นชุดของร้านอื่น
อันอันนี้ไม่ใช่ของนางนี่อันนี้คือนางนี่โพสต์นี่นี่นางนี่เฉพาะนางคนเดียวนี่
ใช่ไหม ใช่ไหม ฉันว่าคลิปนี้ชุดนี้ไปตอนอาจจะเป็น
หนึ่งฤทัย
น่าจะเป็นชุดร้านอื่นที่มาอเดปโพสต์หรอกอ่ะนั่นมันไม่มีจริงหรอกใช้สามพันชุดใหม่
หนึ่งเนื้อไทย
เราไปแคปของเขามา
เนี่ย <coughs> บันนี้หนึ่งเลือไทยบันนี้อ่าเนี่ยหนึ่งเลือไทยบันนี้
ใช่
เจตนาหลอกลวงเนี่ย
อืม
มันไปโพสต์ได้บ่สวนยังไง
อืมชุดเลยแหละ
ศูนย์แล้วศูนย์แล้วก็ศูนย์อีกพี่น้อง
ใช่ล่ะหนึ่งเลือไทยเลือเธอ
มีศูนย์บ้างวะเนี่ย
ศูนย์มาแรงเลย
ฮะเป็นเลขแล้วติ
เอาใส่ล่ะแม่นั้นบอกแปดสิบแปดตลบละตี
ใส่ค้นหาได้บ่
คนหามันก็สิขึ้น
บอกโลด
เพื่อมันขึ้นเนาะ
บอก บอกพี่น้องที่เบิ้งอยู่นี่มัน ขอไปน้ำโลดพี่น้องจัดการเลย
นั่นดิ
นี่
คนนั้นแต่แรกก็แล้ว
เห็นบ่น่ะ
เห็นไหม
มันก็บอกค่อยน่ะ
มันบล็อกมันบล็อกเนี่ยมันบล็อก
เออ
นั่นแหละแล้วมันไปมันว่าโทรศัพท์มีปัญหามีปัญหาอะไรแล้ว
บล็อกบล็อกบล็อก
มีปัญหาเฉพาะเนี่ย
บล็อกบล็อก
ก็สีนันตี
บล็อกนั่นแหละมีหลักฐานการโอนอย่างนี้บล็อก
เนี่ยหนูส่งให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะขอบคุณนะคะนู่นนี่นั่น
ถ้าวันนี้ไม่โอนไปแจ้งความเลยจ้ะ
คอยเลยว่าเนี่ยไม่เงียบค่ะพรุ่งนี้เช้าส่งให้คอยเลยว่าเอาไหนบอกจะส่งให้เลยพอดีพ่อมาโรงพยาบาลมันเกี่ยวอะไรไม่ไม่ใช่ก็อ้างมันเกี่ยวอย่างกับเขาโรงพยาบาลโอนขึ้นมาพ่อเข้าโรงพยาบาลค่ะรอพรุ่งนี้นู่นนี่นั่นฉันว่าเอามันก็บอกไปหลายอย่าง
มันเป็นเป็นมุกเดิมๆตื่นๆพ่อแม่เขาโรงพยาบาลป่วยลูกป่วย
เออก็หู้แล้วล่ะว่าโดน
แม่นแม่นอยู่
ลูกเสียไปแล้วกัน
ของกินเยอะมาก พนมมือไหว้กราบหัวใจพี่น้องบ้านเฮาให้สุขีมันเสมอมันคือเก่าเงินทองหลั่งเข้าความเศร้าห่างหายให้ฮักสาวหน่อยหัวปอดอ้อยซอยคืออ้อยก็ไม่อะไรนะ
คือว่าซ้อมเต้นผู้ชาย หรือยังไง
ไม่รู้ยังมาไม่ครบหรือเปล่า
หรือพวกหนูต้องไปซ้อมรำ
น่าต้องซ้อมรำนะเพราะเพราะถึงฉากกุมารพอดีหรือเปล่า
หรือต้องซ้อมเต้น
อ่ะงงแล้ว งงแล้วหนึ่ง
สรุป จะให้ซ้อมอะไรก่อน
ซ้อมอันนี้ก่อนก็ได้ ซ้อมรำก่อน
ฝากอีกแล้ว ฝากอยู่แต่ว่าบ่คลิปบ่ถ่าย ฝากกล้องซื้อๆแต่ว่าบ่ถ่ายคลิป พ่อ
ห้องซ้อมรำ
น่าจะได้ใช้ปีหน้านะพี่ว่า
ไม่ใช่ปีหน้า
ปีนี้จะไม่ได้ใช้ ก็พอดีเลยวันที่นี่พอตั้นหอดฉากก็คือนอนถาเลย วันนี้นำหาตัวยากหอดฉากปุ๊บก็คือหอดแรกไปปลุกกันเอาจังสินะ ไปปลุกกันตื่น ใครอ่ะ สวยจัง
โอ้ทำไมหน้าพี่สูโดนเหล็กทับ
<laughs> ถ้าพี่สุโดนทับแล้วเนี่ย
พี่สูโดนทับกับบอสบอสโดน
เฮ้ยอีหลาก็งามหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ย เนี่ย อุ้ยบ่รู้ว่าเพิ่นไทยอัน ติดรถให้พี่น้องเบิ่งไปนี่อันนี้พามาเบิ่งอาจจะเคยเบิ่งไปแล้วล่ะ อ่ะมาเบิ่งช่องเอกอีกเทื่อนึงแต่ว่าภาพชัดมากเลยนะทุกคน ชนิดที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งบ่ทันมากก็คือไปถ่ายกับโปสเตอร์ ก่อนก็ได้เลยจังซี่นะ ว่าก็คือหน้าน้องก็คือชัดมาก เนี่ยอันนี้ก็คือเพิ่นสิมาพากันซ้อมนะครับบรรยากาศจะพากันซ้อมย้ายมาซ้อมที่ตรงนี้แทนนะครับพี่น้องเอา คลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ